สวัสดีครับผมพบกับผมทอมเมืองกาญจน์เช่นเคย นะครับ วันนี้ โหเต็มข้อยแล้วครับ มาใหม่ครับมาใหม่ครับ พระท่ากระดานกรุวัดต้นลำไยพิมพ์ใหญ่ครับผม โหดังภาพเลยครับ สนิมแดงแซมไข่ขาว ทั่วองค์พระ ทองตรงนี้ยังอยู่นะครับ ใต้ฐาน โอ้โหองค์นี้ ชัดเจนนะครับ ชัดเจนเรื่องสนิม เรื่องไขเรื่องคราบปรุ ดูครับ โอ้โหหลังวงเดือนนะครับ หลังวงเดือน เห็นไหมครับ หลังวงเดือน ก็จะเป็น รูปวงเดือนนะครับ กลมๆนะครับ ซ้อนกันข้างใน โอ้โห สุดจัดครับ องค์นี้สุดจัดนะครับ เพื่อนๆทักทายทอมเมืองกาญจน์เข้ามาได้เลยนะครับ ดูไม่ต้องจบคลิปก็ได้ครับ ตัดสินใจง่ายมากครับองค์นี้ นะครับ พิมพ์ใหญ่หลังวงเดือน แดงๆครับ พร้อมกล่องเดิม จัดไปเลยครับ ชื่อทอมเมืองกาญจน์ชื่อนี้การันตีอยู่แล้วครับ ลูกค้าเช่าไปทุกองค์บอกว่าพระสวยทุกองค์ ดูครับความเก่านะครับ อย่างที่ทราบกันนะครับ ทอมเมืองกาญจน์ทำคลิป พระท่ากระดานกรุวัดต้นลำไยไว้หลายคลิปนะครับ ก็ สร้างจากตะกั่วเก่านะครับ จากกรุรั่นถมนะครับ ที่หักบ้างที่ ปรักหักพังนะครับ จาก การค้นพบนะครับ แล้วก็มากดพิมพ์ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามเรื่อง การค้นพบอะไรที่เจอเนี่ยไปเลยละกันเพราะผมทำไว้หลายคลิปแล้วนะครับผม สิ่งที่ผมจะบอกก็คือ ที่อัญเชิญพระเกจิดังๆนะฮะณเวลานั้นมานะครับ มาปลุกเสกนะครับที่เจดีย์มหาอุดนะฮะแห่งวัดต้นลำไยนะฮะโหใช้เวลาปลุกเสกอันนี้เรื่องจริงนะครับ9วัน9คืนเลยนะครับ ตามข้อมูลเลยนะครับ9วัน9คืนนะครับ พระเกจิที่ปลุกเสกอย่างที่ทราบกันโดยทั่วเลยคือ แต่ละองค์นี้โหสุดๆทั้งนั้นนะฮะ หลวงพ่อลำไยอย่างเงี้ยครับหลวงพ่ออุตตมะอย่างเงี้ยครับ สุดๆนะผมบอกเลยว่าสุดๆดูครับ ผมพยายามจะให้ดูแบบว่า ทุกด้านเอียง ซอกเป็นไงครับ ตรงแก้ม โอ้โห คือต้องบอกว่าสวยมากจริงๆครับสวยมากจริง นะครับ ติดต่อทอมเมืองกาญจน์เข้ามานะครับ ได้เหมือนเดิม ทอมเมืองกาญจน์ไม่เคยเปลี่ยนเบอร์เลย 0953982533 นะครับ แอดไลน์ นะครับ พูดคุยส่งข้อมูลกันก็เบอร์นี้เหมือนกันนะครับผม 0953982533 ชัดเจน นะครับ โอ้โหดู คือสวยทุกอนูจริงๆนะครับต้องยอมรับเลยว่าสวยมาก นะครับสวยมากจริง มหาอุดคงกระพันเป็นเลิศนะครับพระท่ากระดานวัดต้นลำไยนี่คือผมพูดได้เลยว่าใช้ได้ไม่แพ้พระกุ ของกรุศรีสวัสดิ์หรือว่ากรุไหนๆที่ค้นพบในเมืองกาญเลย นะครับผม สุดยอด ทหารนี่เวลา เขาเรียกอะไรทหารยศใหญ่ๆใช่ไหมครับ เขาจะเช่าไปค่อนข้างเยอะนะ เช่าไปลง3จังหวัด ชายแดนภาคใต้ครับเอาไปแจกให้กับ ทหารที่ลงไปปฏิบัติภารกิจที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็ประสบ พบกับตัวเองมานะครับ จริงๆจังๆเลย เชื่อไหมว่าลูกค้าหลายๆท่าน ที่เป็นทหารที่มา เช่าซื้อกับทอมเมืองกาญเนี่ยก็ ไม่ได้เป็นคนเมืองกาญนะครับทหารเป็นทหารจากจังหวัดอื่นก็มี แต่ว่า คือทหารเขาพูดกันปากต่อปากไงครับ เวลาเขาได้รับแจกจาก ผู้บังคับบัญชาของเขาแล้วเขาก็ประสบพบเจอนะครับพระดี นะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่เป็นอะไรเลยนะครับ ผ่อนหนักให้เป็นเบาก็ได้นะครับจากเหตุการณ์ที่คิดว่าจะร้ายแรงมากๆ ก็กลับมาเบาทุเลาลงอย่างเงี้ยครับ นี่นะครับคือพระที่ดีนะครับ สวยครับ โอเคครับผมใช้เวลาประมาณหนึ่งแหละให้ชม ความงดงามของ องค์พระท่ากระดานพิมพ์ใหญ่นะฮะแห่งวัด ต้นลำไยนะครับหลังวงเดือนนะครับ ก็เดี๋ยว ยังไงคลิปนี้เดี๋ยวทอมเมืองกาญจากไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็ถ้าสนใจติดต่อทอมเมืองกาญเข้ามานะครับมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กมีหมด ครบชุดครบเซตมีหมดจัดให้ได้เลยครับขอแค่ เข้ามาคุยเข้ามาทัก โอเคครับคลิปนี้ทอมเมืองกาญ จากไปก่อนแล้วครับผมครับสวัสดีครับ